อยากให้ลูกในท้องแข็งแรง คุณแม่ต้องทำยังไงบ้าง ติดตามมาเลยนะคะ ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ถ้าเป็นช่องเพจใน Facebook นะคะ ก็จะเป็นช่องป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ คุณแม่มือใหม่หลายคน หรือว่าคุณแม่มือเก่าที่ห่างหายจากการท้องไปนาน ก็อาจจะมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ อยากให้ลูกแข็งแรงจังเลย จะทำยังไงดีนะ ป้าปอมี8วิธีที่จะทำให้ลูกในท้องของคุณแข็งแรงนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือคุณแม่จะต้องมาฝากท้องตามนัดทุกครั้ง การฝากท้องก็คือฝากให้เร็วที่สุดนับตั้งแต่คุณรู้ว่าตั้งท้องนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะได้ช่วยดูแลว่าเราเป็นโรคอะไรไหม มีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม ท้องนอกมดลูกหรือเปล่า ท้องจริงหรือเปล่า หรือว่าท้องลม หรือว่าท้องเทียม สามารถดูได้นะคะ แล้วก็ยังจะสอบถามประวัติส่วนตัวด้วยนะคะ อย่างเช่นเคยคลอดผ่าตัดไหมครั้งก่อน เคยตกเลือดไหม เคยท้องนอกมดลูกหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์กับคุณแม่และลูกในท้องด้วยนะคะ อันที่สองนะคะ คุณแม่ก็จะต้องรับประทานอาหารให้เหมาะสม เหมาะสมยังไงก็คือ คุณแม่จะต้องดูแลเรื่องภาวะโภชนาการของตัวเองในระยะตั้งท้อง อันนี้สำคัญมากนะคะ คุณแม่จะต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ไม่ใช่5หมู่บ้านนะคะ หมายถึง5หมู่ อาหารโปรตีน อาหารประเภทแป้ง อาหารประเภทไขมัน อาหารประเภทเกลือแร่ แล้วก็อาหารประเภทวิตามินนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ใช่5หมู่บ้านนะคะ อันนี้ป้าปอล้อเล่นนะคะ เพราะว่าพวกเราจะชอบว่า รับประทานอาหารครบ5หมู่ก็คือเดินทางไป5หมู่บ้าน5ชุมชนแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ได้แก่ประเภทเนื้อสัตว์ ไม่รับประทานเนื้อติดหนัง เนื้อติดมันนะคะ เพราะจะทำให้คุณแม่อ้วนลูกในท้องตัวโตเกินไป แล้วก็อาหารประเภทนมนะคะ นมนี่ก็เป็นประเภทโปรตีนเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่แพ้นมวัวก็เปลี่ยนเป็นนมพืชแทนนะคะ นมพืชส่วนใหญ่ก็จะเป็นนมถั่วเหลือง คุณแม่ควรจะรับประทานไข่วันละ1ฟองด้วยนะคะ ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยนะคะ จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็อาหารประเภทข้าวหรือผลิตภัณฑ์จากแป้งนะคะ แม่ทานขนมก็เป็นอาหารประเภทแป้งเหมือนกันนะคะ ที่แนะนำก็คือควรจะเป็นข้าวซ้อมมือนะคะ มีวิตามิน B1 สูง จะป้องกันอาการเหน็บชาในคนท้องได้ด้วยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผักผลไม้เยอะนะคะ ก็ให้เลือกทานได้ตามฤดูกาลนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงสดใหม่ด้วยนะคะ และคุณแม่ก็ควรจะทานอาหารประเภทถั่วและผลิตภัณฑ์จากถั่วนะคะ ถั่วกระจก ถั่วตัด หรือว่าถั่วต้ม มีให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะ ถั่วและถั่วทอดเลือกเอานะคะ แต่ถ้าถั่วทอดนี่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ ไขมันเยอะ น้ำมันก็เยอะ ควรจะกินสลับกันนะคะ ถั่วบ้าง เนื้อสัตว์บ้าง ไข่บ้าง ส่วนอาหารประเภทถั่วนี่ก็ควรจะทานเป็นประจำนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่ไม่ควรจะอดอาหาร ไม่ควรจะเลือกที่จะลดน้ำหนักในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเรามี ตัวเล็กอยู่ในท้องเราจะต้องดูแลตัวเองนะคะอ้วนนิดหน่อยก็ทนเอานะคะ อันที่3นะคะ คุณแม่ควรจะทานวิตามินนะคะ โดยเฉพาะโฟลิกนะคะ วิตามินกลุ่มของกรดโฟลิกนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อความพิการได้ถึง 20-50% เลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดในเรื่องของทารกในครรภ์น้ำหนักตัวน้อย หรือทางภาษาหมอเขาก็บอกว่า IUGR ก็คือทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้า การกินโฟลิกนี่ก็ยังจะช่วยลดโรคออทิสติกในเด็กด้วยนะคะ ถ้าลูกใครออกมาเป็นออทิสติกก็จะดูแลยากสักหน่อยนะคะ นอกจากโฟลิกที่เราจะกินเป็นเม็ดแล้วเราก็ยังมีโฟลิกที่มากับอาหารนะคะ โดยเฉพาะพืชผักใบเขียวทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้า ปวยเล้ง หน่อไม้ฝรั่ง ถั่วลันเตา บรอกโคลี นอกจากนั้นก็ยังพบอยู่ในปลา อยู่ในนมสด อยู่ในธัญพืชที่ไม่ขัดสี สำหรับเรื่องของโฟลิกนี้ก็ยังแนะนำให้คุณแม่กินสำหรับ การเตรียมก่อนตั้งครรภ์ด้วยนะคะ อย่างน้อย 3 เดือนจะดีที่สุดเลย แต่ถ้าไม่ได้เตรียมช่วงตั้งครรภ์ก็กินได้เลยนะคะ 1 เม็ดวันละ 1 ครั้ง แล้วก็กินต่อเนื่องไปตลอดเลยนะคะ จนคลอดเลย เรื่องที่ 4 ที่คุณแม่จะต้องปฏิบัติเพื่อให้ลูกในท้องแข็งแรงนะคะ คุณแม่ต้องไม่ซื้อยากินเอง จะใช้ยาตามแพทย์สั่งนะคะ โดยเฉพาะช่วงตั้งครรภ์ เพราะว่ามียาหลายชนิดที่มีผลต่อลูกในท้อง อย่างเช่นทำให้ กระดูกผุทำให้ฟันเหลืองถาวรนะคะ หรือว่าทำให้ปุ่มแขนขาลูกเจริญไม่เต็มที่เกิดเป็นเด็กพิการ หรือว่ามีผลต่อตา มีผลต่อหู โดยเฉพาะในช่วง 1-3 เดือนแรกนะคะ เป็นช่วงที่ลูกเรากำลังฟอร์มเส้นประสาทฟอร์มกล้ามเนื้อฟอร์มอวัยวะภายใน หรือว่าอวัยวะที่มีรายละเอียดเยอะๆหูตาสมองแบบนี้นะคะ มีผลมากถ้าเกิดในช่วงนี้มีโอกาสพิการได้ง่าย ๆเลยนะคะ เรื่องที่ 5 นะคะ คุณแม่ควรจะงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดสูบบุหรี่ด้วยนะคะ เพราะว่านิโคตินนะคะสามารถผ่านรกเข้าไปหาลูกได้ทำให้ลูกที่คลอดออกมาน้ำหนักตัวน้อย นอกจากนั้นก็ยังไปกดการทำงานของสมองทำให้เด็กที่คลอดออกมาพัฒนาการช้า เรื่องที่ 6 นะคะ คุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆ หรือแหนมหรือของประเภทหมักดอง ว่าอาจจะทำให้คุณแม่ท้องเสีย หรือว่าได้รับเชื้อท็อกโซพลาสมาเชื้อพวกนี้สามารถผ่านรกแล้วเข้าไปหาลูกได้ อาจจะทำให้เกิดอาการแท้งได้นะคะ หรือบางทีไม่แท้งแต่ว่าเด็กตายในครรภ์หรือตายหลังคลอด หรือตับม้ามโต ต่อมน้ำเหลืองโต ปอดอักเสบ ตาเหล่หัวลีบ ปัญญาอ่อน เป็นได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงตั้งครรภ์ไม่ให้เจ็บป่วยดีที่สุดนะคะ คุณแม่ก็ระมัดระวังเรื่องการกินอาหารสุกๆดิบๆ เพราะว่าอาจจะได้รับเชื้อพวกนี้มีผลต่อเด็กมากมายเลยนะคะ เรื่องที่ 7 นะคะ คุณแม่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็พักผ่อนอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ ก็คือคุณแม่ต้องนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมง แล้วก็ควรจะนอนก่อน 4 ทุ่มนะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะกับคุณแม่ก็คือการเดินเดินวันละ 20-30 นาที เดินเบาๆนะคะ โดยเฉพาะตอนท้องแก่ก็ค่อยๆเดินนะคะ คุณแม่ควรจะไปรับแดดตอนเช้าตอนเย็นด้วยนะคะ แดดอ่อนๆ จะทำให้เพิ่มวิตามินดีบำรุงกระดูกของคุณแม่ด้วยของลูกด้วยนะคะ มีคุณแม่บางคนถามว่าถ้าไม่เดินไปว่ายน้ำได้ไหมได้นะคะ คุณแม่อาจจะว่ายน้ำหรือว่าเล่นโยคะ ขอให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงลูกในท้องก็แข็งแรงด้วยนะคะสำหรับการว่ายน้ำถ้าคุณแม่ท้องแก่แล้วก็ไม่ควรจะว่ายน้ำนะคะ ปากมดลูกเริ่มเปิดแล้วอาจจะมีเชื้อเข้าไปได้ง่ายๆ แต่ในช่วงท้องอ่อนถึงท้องไตรมาสที่2นี้ไปได้นะคะ เรื่องที่8นะคะ คุณแม่ก็ไม่ควรจะเครียดนะคะ ตอนท้องทำจิตใจให้สบาย ถ้าคุณแม่เครียด ความเครียดก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารเคมีและฮอร์โมนทำให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงลูกได้น้อยลง ลูกก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากแข็งแรงก็ต้องทำตรงกันข้ามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่มือใหม่ หรือว่ามือเก่าที่ลืมไปบ้างแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตามที่ป้าปอเล่าให้ฟังนะคะ ช่วยให้ลูกเราแข็งแรง ถ้าลูกเราแข็งแรง คลอดง่าย ปลอดภัยออกมาก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่ทุกคนเลยนะคะ รวมทั้งคุณแม่มือเก่าด้วยนะคะ ขอให้คลอดลูกออกมาสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงง่ายโตไวๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ